สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง GK Car Import ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Honda N BOX Custom นะคะ เราอยู่กับรถ K Car Mini Size สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดภายนอกและภายในตัวรถกันค่ะ ค่ะเรามาดูในส่วนภายนอกของเจ้า Honda N BOX นะคะ ก็จะมีความโดดเด่น มีความกระทัดรัด และใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับผู้ใช้งานในเมืองค่ะ ซึ่งขนาดประมาณตัวรถนะคะ มาอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ 3,395 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,475 มิลลิเมตร และสูงอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตร ส่วนกระจังหน้านะคะก็จะออกแบบมาให้มีความทันสมัยและมีเอกลักษณ์ในเฉพาะรุ่นของเขานะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะคะ Daytime Running Light ค่ะ N-Box คันนี้นะคะก็มาด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ 660 cc VTEC Turbo นะคะ ให้พละกำลังสูงสุดมากถึง 64 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 104 นิวตันเมตร และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ค่ะ มาด้วยล้อขนาด 14 นิ้วค่ะ ลาย two-tone นะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายเจ้า Honda N-Box นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะก็จะมาแนวเรียงยาวนะคะ ติดกับขอบประตูท้ายรถ ช่วยให้รถดูสูงโปร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเปิดแบบแมนนวลไฮดรอลิกค่ะ ค่ะ ในส่วนประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ก็มีมาให้หนึ่งฝั่งนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายค่ะ ส่วนฝั่งด้านขวานะคะ จะยังเป็นเปิดแบบแมนนวลอยู่ แล้วก็มาพร้อมวัสดุภายในสีดำนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ สีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาชมในส่วนของภายในรถนะคะ เจ้า Honda N BOX คันนี้ก็มาด้วยพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ Multifunction นะคะ มาพร้อมระบบ Cruise Control การออกนอกเลน กะระยะนะคะ แล้วก็ควบคุมเสียงด้านนี้นะคะ ในส่วนจอนะคะ จอก็จะได้เป็นจอแบบ TFT นะคะ ขนาด 7 นิ้วค่ะ ค่ะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของจอกลางนะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มให้ค่ะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้ก็จะวางของได้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเคคาไซส์มินิสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เจ้า Honda N BOX คันนี้มาในราคาเพียง 1,790,000 บาท มีรถพร้อมส่งมอบสีขาวนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามารับชมคันจริงได้ที่โชว์รูมของเรา GK Car Import อยู่ติดกับถนนเกษตรนวมินทร์หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0886498888 ก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย